สวัสดีครับ อี พี นี้เรามาอยู่กันที่บ้านละเผ่ใหม่หรือ ต้าเดทะ ตำบลสามหมื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก เช้านี้เราจะไปล่าทะเลหมอกกัน โดยมีน้องเกอร์ พาไปชมไปล่าความงามของทะเลหมอกที่นี่ จุดที่จะไปชมวิวอยู่ใกล้กับบ้านน้องเกอร์ ขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึง ข้างทางที่เห็นตอนนี้เริ่มเต็มไปด้วยทะเลหมอก จากนั้นก็ลงจากรถ แล้วก็เริ่มแหวกไปตาม
ยังลื่นเลย
ไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน เพื่อหาจุดที่จะได้ชมวิวกัน
เรามาชมวิวทะเลหมอกสวยๆไปด้วยกัน หลังจากช่วงเช้าที่ชมวิวทะเลหมอกกันจนเต็มอิ่ม ก็เปลี่ยนมาเป็นการเดินบุกตะลุยไปในป่าที่อยู่ติดกับหมู่บ้าน เพื่อจะไปชื่นชมความสวยงามของน้ำตก ที่น้องเกอร์บอกว่าที่นี่มันสวยนะพี่ ช่วงที่เห็นอยู่นี้เป็นช่วงชั้นล่างของน้ำตก น้องเกอร์ก็พาผมเดินลุยธารน้ำตก ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ทางที่น้องเกอร์พาเดินขึ้นมาที่เห็นอยู่ ถ้าเป็นในช่วงหน้าฝน น้ำจะไหลเต็มบริเวณนี้หมดเลย และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้าย ที่เราจะขึ้นไปถึงยอดน้ำตก ก็จะต้องมีการปีนป่าย เพื่อ เราจะได้ ขึ้นไปถึงยอดมันได้ ถึงสักทีครับ น้ำตก โปโลเล ที่หมู่บ้านละเพใช้สายน้ำนี้ทำเป็นประปาหมู่บ้านหล่อเลี้ยงคนในชุมชน ในวันที่ผมมา ถึงน้ำมันจะมีไม่มาก ในมุมมองของผม ผมรู้สึกว่า น้ำตกโปโลเลเป็นน้ำตกที่สวยงาม แต่ผมแค่ มาในช่วงเวลาที่ น้ำมันน้อยเพียงแค่นั้นเอง แล้วผมจะกลับมาอีกครั้ง ในฤดูกาลช่วงเวลาที่มันเหมาะสม